ตีโคตรแรง ตีแรงมากบอส สายไป อุ้ยอดักคนหน้าว่ะอุ้ยชิบหาย โอ้ผมแตกนะทุกคนต้องรอเวลานะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เราจะมาตีบอสกันนะเกือบไม่ทันแล้ว ท้าทายบอสก่อนนึกว่า เกือบมาไม่ทันนะผม สมัครเข้า dungeon เกือบมาไม่ทันเนี่ยทุกคนโอ้โห มันเริ่มตอนหนึ่งทุ่มนะไม่ใช่สองทุ่มนะทุกคน เวลามันเร็วกว่า ของเรานิดหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะผม บอสโลกวันนี้เป็นงูเลยนี่ my god จัดเลยทุกคน โอ้โหตีคนแรง ตีคนแรง ตีแรงมากบอส สายไป อุ้ยอดักคนหน้าว่ะอุ้ยชิบหาย โอ้ผมแตกนะทุกคนต้องรอเวลานะ บอสโหดมาก แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอู้อนาคอนด้าอนาคอนด้า อนาอนาคอนด้าทุกคนเมื่อกี้เห็นป่ะตัวเลยตัวเอกเลยเมื่อกี้ โคตรแหลกโคตรแหลก โอ้ตายอีกแล้ว บอสมันโหดมากทุกคน ผมไม่ทันตั้งทันตั้งรับเลยฮะ ดูดิอนาคอนด้าตัวมันเริ่ม ไปไหนละ ตัวบักเอกเลยฮะ โอ้จะตายไหมเนี่ย มันตายอีกแล้ว ตายหลายรอบมากตอนนี้ ผมหลบ skill ไม่พ้น เอ้ยหลบ skill หลบ skill หลบ skill โอ้ ผมหลบไม่พ้นเลยทุกคน มันโหดมากเลยบอส เอ้ย จบแล้ว จบแล้วนาคิน น่าจะได้แค่นี้มั้งรอบแรก เอ่อ ให้กดออกใช่ไหม กับ โอเค งงนะฮะ เพิ่งเคยลงบอสครั้งแรก อ่า กดท้าสู้อีกรอบนะฮะ ไปเลย บอสโหดมากเลย เอ้ย skill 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 มาอย่างนี้ต้องหลบนะฮะ แม่งโคตรแรงเลย หลบ skill อนาคอนเดอร์ งูโผล่ เออ skill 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 บอสนะ หลบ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  โห หลบแทบไม่ได้ <laughs> แทบไม่ได้เมื่อกี้ อุ้ย โดนได้ไงวะ โดนได้ไงครับเนี่ย โอ้ยเนาะหลบไม่ได้ <laughs> หลบยากมาก skill เอ้ย skill มา หลบนะฮะ หลบหลบหลบ หลบไปหลบไป โอ้โดนอยู่ อะไร พอรู้ step แล้วครับผม พอรู้ pattern ของมันละ pattern ของมันก็เข้าใจง่ายดีนะ ปล่อย skill ใหญ่ๆมา ลบ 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 โอ้โห แล้วก็ตัวใหญ่ ปล่อยตัวใหญ่มาใช่ไหม นี่ไงว่าละ ลบนะ สวย เมื่อกี้อะไรอะได้แล้วเหรอ โอเค กดออกนะครับผม แล้วกดเข้า อีกรอบหนึ่ง พอเข้าใจ pattern ของบอสแล้วผม มันจะปล่อย skill มาสามรอบแล้วก็ปล่อยตัวใหญ่มาอีกสามรอบนะฮะ โอเค โอ้ยกระตุกมาก ไปมายังไงหลบ หลบไปทางนี้ แล้วก็หลบไปฝั่งนู้น สวย ได้แล้วครับผม แล้วปล่อยตัวใหญ่มาฝั่งนี้ ก็ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมนี่ไง ว่าแล้วไป skill เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนู้น ทันปะเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มาโอ้ โอ้ย หลบแทบไม่ได้ เออโอ้โหไม่ทันว่ะ skill มันกว้างเกินอ่ะผมหลบไม่ได้นะฮะ มา ปล่อยตัวใหญ่มา ทางไหน ทางนี้ใช่ไหมโอเค ปล่อย skill มา เฮ้ยหลบ เฮ้ย โอเค จบแล้ว จบแล้วนะครับผม ไม่ได้ละ กับเมือง อีกรอบหนึ่งนะครับผม ทันมาเนี่ยเดี๋ยวว่าบอสตายก่อนเออยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย มา มาเข้าทีมนะครับผม โอเค เลย หมาเห่าอะไรวะ มาครับ มาครับมาครับมาครับ จัดไปจัดไป ตีรัวๆ skill มาหลบ หลบฝั่งนี้ ก็หลบฝั่งนี้ต่อ เราต้องเดินตลอดนะครับผมไม่งั้นจะโดน ไหนปล่อยมาทางไหนปล่อยฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค ทางนี้ ทางนี้เป็นไงล่ะ step พอรู้ pattern ของมันนะครับผมก็จะง่ายขึ้นเนาะ หลบหน้าผม เฮ้ย บอทปล่อยตัวใหญ่มานั่นไงว่าละ ตรงนี้นะผม กิ้วลบ กระตุกแล้ววะ หลบนี่ไงเป็นไงล่ะ คือสเต็ปหลบของข้าเขาหน่อยเป็นไง skill มานะครับผมหลบ หลบหลบหลบ หลบแทบไม่พ้นเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยเกือบ เกือบแล้วผมโอ้โหเกือบตาย เกือบตายนะเมื่อกี้ ตายไปแล้วเกือบตายไปแล้ว อุ้ยโดนอีกแล้ว เย้ โอเคจบแล้วครับ จบไปแล้วนะทุกคน ดูว่าจะได้อะไรนะ รางวัลนะครับผม รางวัล รางวัล เข้าร่วมนะครับผม นี่ได้นี่มาหนึ่ง สี่รอบใช่ป่ะโอเคได้ตังค์มานะครับผม ตัวอย่างรางวัลก็มี ตามนี้นะครับผม ตามลำดับนะฮะ ตามนี้เลย จะได้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็ แพ็กการ์ดนะครับผมเพชรแล้วก็ อันนี้สัตว์เลี้ยง อันดับกิลก็อันนี้ครับผม ของพวกนี้ ตามนี้เลยมีแต่คนโหดๆผมคงไม่ติดอันดับ <laughs> โอเคสำหรับไว้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะผมแค่มาเล่นให้ดูบอลโลกนะโอเค บ๊ายบายครับ